สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไม้อินดี้ครับผม มามื้อนี้บ่าวไมค์สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการสีข้าวครับผม ไปเลยครับผม อันดับแรกเราก็มาปัดกวาดเช็ดถูก่อนนะครับผม ทำความสะอาดครับก่อนสิเปิดโรงสีครับผม กวาดหน้ากวาดหลังครับผม กวาดขี้เหอะออกแป้นๆนะครับผม หลังจากนั้นแล้วเราก็มาติดเครื่องครับผมบัดนี้ ติดเครื่องแล้วเราก็มาปัดกวาดเช็ดถูทางเดินเข้าในจักหน้อยนะครับผม ปัดคายหน้าแซกทางเดินอากาศให้มันเกลี้ยงๆเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ย่อเข้าขึ้นกระบะลำเลียงนะครับผม ลำเลียงข้าวเปลือกขึ้นไปเป่าแกบเป่าคายนะครับผม แล้วแล้วเราก็มาเปิดทางเดินเข้าทั้งเทิงนะครับผม บัดนี้เคลียร์ออก เคลียร์คายเข้า เคลียร์ห้ำออกนะครับผม เพื่อเพิ่นสิไปอุดตันนำรูนำช่องนะครับผม ให้มันเดินสะดวก เราก็ย่อขึ้นอีกสอบครับผม บัดนี้สองสอบ สามสอบ เปิดปากกระสอบเทเข้าลงนะครับผม เอาเข้าขึ้นกระบะแล้วพ่อมันก็มาทำการปรับหัวสีให้กับบ่าวไมค์นะครับผม เพราะว่าบ่าวไมค์เองก็บ่ทันแม่นปานใดเนาะเรื่องการปรับนี่ ต้องใช้ความสามารถพิเศษจักหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันได้ใช้ความรู้สึกนะครับผม ปรับเองก็บ่เหลืองก็แม่นขาวโพด คันผมปรับนะครับผม นี่ทำการสั่นกระสอบเตรียมใส่ข้าวสารครับบัดนี้ ครับผม บัดนี้เราก็มาเอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม มาเบิ่งว่าหลักการการทำงานมันเป็นจั่งใดนะครับผม เดี๋ยวผมบอกคร่าวๆครับ บัดนี้เราก็ลำเลียงข้าวเปลือกนะครับผม ขึ้นไปเป่าคายนะครับผม เป่าคายข้าวเป่าดอกหญ้าเล็กๆนะครับผม ที่มันสามารถปลิวออกไปได้ บัดนี้เราก็มาร่อนนะครับผม ร่อนเศษฟางเศษหญ้าขนาดใหญ่นะครับผม เราก็เอาแต่ข้าวเปลือกขึ้นไปกระเทาะนะครับผม ลำเลียงขึ้นมากระเทาะนะครับผม เป็นข้าวเปลือกกระเทาะนะครับเนาะ อยู่หินจานนะครับ อันนี้ก็สิเป็นข้าวกระเทาะนะครับผม ก็สิบ่เกลี้ยง กระเทาะแล้วนี่เราก็มาเทลงตะแกรงโยกนะครับผม ตะแกรงโยกก็สิเป็นตะแกรงโยกแบบสลับทางนะครับผม ข้าวสารกับข้าวเปลือก หลังจากร่อนลงมาแล้วเราก็มาเป่าแกบครับผม อันนี้ก็จะเป็นแกบแก่นะครับผม บัดนี้เราก็มาลำเลียงลงเสากระเพาะอันที่สองครับผม เพื่อลำเลียงขึ้นไปนะครับผม ลง เห็นบ่ครับ มันสิสลับทางกัน ลงหินขัดอันดับที่หนึ่งนะครับผม หินขัดอันดับแรกนะครับผม เพื่อสิขัดเอาห้ำนะครับผม แล้วก็บดแกบให้ละเอียดขึ้นกว่าเก่า เพื่อจะเป่าออกจากข้าวนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นการเป่าแกบอ่อนนะครับผมออกจากข้าว เฮาก็ลำเลียงมาเสากระเพาะอันที่สามครับผมบัดนี้ ขึ้นไปแล้วครับผม ขึ้นไปแล้วลงหินขัดอันดับที่สองครับผมบัดนี้ เฮาสิขัดอยู่สองรอบนะครับผม ขัดแล้วเฮาก็สิเทลงมาหม้องเก่าครับผมบัดนี้ เทตะแกรงโยกอันกลางเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะร่อนเอาเข้าปลายนะครับผม หลังจากร่อนลงแล้วนะครับผมก็สิมีข้าวปลายนะครับอยู่ช่องกลางนะครับผม แล้วก็ร่อนเป็นข้าวสารลงมานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้ำนะครับผมสิมีอยู่สี่ทางนะครับผมสี่ช่องห้ำนะครับผมก็จะเป็นห้ำรวม ส่วนโรงสีโรงนี้ก็สิเป็นพ่อนะครับ เพิ่นมาประจำอยู่ยามบ่าวไมค์ได้เข้ามาสีซอยพ่อนะครับผม โรงสีโรงนี้ก็ตั้งแต่รุ่นปู่เลยครับผม รุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือรุ่นพ่อของพ่อบ่าวไมค์นะครับผม ก็สิบ่มีของลำเลียงขึ้นคือตัวนั้นเนาะก็เลยได้ย่อนะครับผม โรงสีสองโรงนี้ก็สิเป็นระบบการทำงานเดียวกันครับผมก็คือหนึ่งหินจานสองหินนอนนะครับผม ขัดสองเทื่อ แล้วก็สิมีระบบต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะมันคนละปีนะครับผม สำหรับไผที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมแนวใดก็สอบถามเข้ามาในทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ถ้าเบิ่งแล้วเห็นว่ามีความรู้แนวใดก็อย่าลืมแชร์นะครับผมคลิปให้กับคนอื่นได้รู้ได้เห็นนำกันนะครับผม ในระหว่างนี้เฮาก็หายห้ำขายพร้อมครับผม เพิ่นก็มาเอาข้าวเพิ่นก็ซื้อห้ำมาพร้อมเนาะครับเนาะ บัดนี้เฮาก็มาแบกเอาข้าวใหม่ครับผมบัดนี้ แกะเบิ่งก่อนข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวเนาะบัดนี้ก็แบกไว้ครับผมเป็นข้าวเจ้านะครับผม อันนี้ก็สิเป็นข้าวนะครับที่เฮาสีออกมาได้ครับผมข้าวก็กำลังงามเลยครับผมข้าวหักบ่หลายนะครับ ไผที่บ่ทันได้ติดตามนะครับผมถ้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมติดตามให้กับบ่าวไมค์เด้อครับเด้อฝากชื่อฝากเสียงไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดนะครับผมเบิดซุผู้ทุกคนแหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับผมในระหว่างการสีครับผม ฮอดเวลาแล้วก็ค่ำแล้วครับวันนี้ก็สิทำการปิดโรงสีอาบน้ำกินข้าวเตรียมไปตัดคลิปนะครับผมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ก่อนอื่นบ่าวไมค์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทั้งคนผู้มาเบิ่งใหม่เบิ่งเก่าที่ให้การกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวไมค์มื้อหน้ามื้อในเฮาก็จั่งมาพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆครับที่ทำการซัพพอร์ตและก็กดติดตามให้บ่าวไมค์เนาะครับผมขอขอบคุณครับผม